อ่าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของการได้งานนะคะ
อืม
แต่ก็มีบางครั้งค่ะที่จะเหมือนกับทางอ่าที่อ่าแขกรับเชิญนะคะ
ค่ะ
พูดไว้ก็คือการแตกในส่วนของผู้รับเหมาในการเสนอที่มีเจ้าอื่น
อืม
ค่ะที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาเสนอ
อืม
ค่ะก็มีความเป็นไปได้
อืมที่บอกว่าหัวแตกเนี่ย
ค่ะอันนี้ก็คือเป็น
ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ค่ะ ค่ะอ่ะมันเริ่มจากการตั้งแต่ล็อก ที โอ อาร์ ล็อกคุณสมบัติเลยล็อกสองชั้นเลยแล้วก็ไปล็อบบี้กรรมการพอยื่นยื่นประมูลเนี่ยล็อกคู่เทียบเลยแล้วขั้นตอนในการจ่าย kickback เนี่ยเขาไปจ่ายยังไงคะจ่ายตอนไหนคะ
โดยปกติอะค่ะ
อืม
ค่ะ มีทั้งการจ่ายก่อน
อืม
อ่าสมมุติว่าอ่างานเนี้ย kickback ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
อืม
ขั้นที่หนึ่งเนี่ยคือถ้าผ่าน ที โอ อาร์ ผ่านอะไรเรียบร้อยอะค่ะ อาจจะมีการจ่ายก่อน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
หลังจากที่ผลออกจ่ายส่วนที่เหลือ
อืม
ค่ะหรืออ่าอาจจะเป็นการจ่ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งเดียวหลังจากที่อ่าผ่านก็ได้ค่ะ
อืม
อยู่ตามอยู่ขึ้นอยู่กับการตกลง
อืมแล้วเงินที่จ่ายเนี่ยเขาจ่ายผ่านอะไรคะจ่ายยังไงคะ
โดยปกติจะเป็นการจ่ายเงินสดผ่านคนกลาง
อืม
ค่ะ แต่ก็มีบางเคสค่ะ
จ่าย
ที่อาจสมัยก่อนนะคะ อาจจะเป็นการเปิดหนึ่งบัญชีแล้วก็ทำบัตร เอ ที เอ็ม นะคะซึ่งผู้รับเนี่ยคนกลางจะเป็นคนถือบัตรนี้
อืม อืม อืม
อ่าเมื่อประมูลเรียบร้อยอ่ามีการจ่ายเรียบร้อยคนกลางจะไปดำเนินการต่อค่ะ